วีออสชุดแต่งรอบคัน ฟรีดาวน์กับค่างวด สองพันแปดร้อย บาทไปชมนะนี่คือ New Toyota วีออส โฉมปี สองพันสิบหก มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันล้อแม็กขอบ สิบห้านะวัยรุ่นเอ้ยภายในงามๆนะแต่รถคันนี้หัวขาดมาเลยพี่น้อง
ทำไมอ้าย
หัวกระเด็นออกจากรถ
ห้วย
นะเจ้าของเดิมขับรถอยู่ดีหัวกระเด็นออกจากรถไอ้เสียมได้เอาหัวกลับมาใส่ในรถใหม่
ห้วยข้อยสิกล้าซื้อบ่อ้าย
เอาหัวหัวขับอยู่ดีๆเนี่ย
เออ
เออ นะ หัวกระเด็นออกจากรถอ่ะ
ห้วย
ไม่รู้ไปชนอะไรไม่รู้
ห้วย
หัวกระเด็นออกจากรถ
อ้ายข้อยสิซื้อบ่บ่บ่เอาแล้วได้บ่ซั้น
เออมาดูมาดู แล้วต้องได้เอาหัวมากลับมาใส่ไว้ในรถเหมือนเดิมเจ้าของคนเก่าเขาก็เลยขายมานี่
ห้วย ห้วย
<laughs>
เว้าเป็นตาย้านแท้อ้าย
มันกระเด็นออก นี่ วันนั้นดูดบุหรี่ใช่ไหมดูบุหรี่ขับไปเปิดกระจก
อา อา เออ
นี่ หัวเบาะนี่กระเด็นออกมา เออ <laughs> หัวเบาะ
หัวหัวหยังนะอ้าย
กระเด็นออกจากรถ
เออ
ไอ้ก็เลยต้องเก็บหัวเข้ามาข้างใน
เออ
เออ
โอ้หัวเบาะ
<laughs> หัวเบาะ
บ่แม่นหัวคน
<laughs> โมเมน เจ้าเจ้าของศพจังหวะเจ้าของไม่ได้จ่ายค่างวด
เออ
นะก็เลยปล่อยรถถีบเลย
คือรถ โอ้ ย เจ้าเนาะเจ้าเนาะ
ฮะ
โอ้ยเว้าเป็นตาหน่ายแท้เนาะ
เอาเลขไมล์หนึ่งแสนโลเกียร์ออโต้นะโฉมปีสองพันสิบหกนะครับ เครื่องตัวใหม่ล่าสุดนะเริ่มผ่อนปีหกเจ็ดนะครับพี่น้องเอ้ยเอาหกเดือนแรกเริ่มผ่อนเดือนแรกกุมภาพันธ์หกเดือนแรกผ่อนสองพันแปดหลังจากนั้นผ่อนหกพันตลอดสัญญานะออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียว หัวกระเด็นออกข้างนอกต้องเก็บมาใส่แบบนี้ซื้อไหม
ซื้ออะพี่
<laughs> พิมพ์คำว่าสุดสุดสุดมันสุดยอดจริงๆครับไอเสมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า